เราต้องพูดไปด้วยสิว่าเราจะมาขอแต่งงานฝ้ายนะนี่เราจะได้ถ่ายไปด้วย
จะมาเซอร์ไพรส์ฝ้ายวันนี้
เออ
ไลน์หาผู้กำกับเลย
เอานะลึกๆเยอะมาก คนเยอะมากตื่นเต้นใจเย็นๆเชิญค่ะ
ซื้อดอกไม้เดินปากคลองตลาดนั่นเลย
เราไม่ได้เรายังตื่นเต้นเลย
หลอกแม่ค้าสองเจ้า เจ้าแรกแพงกว่า หลอกถามเฉยๆไปเจ้าที่สองเลย
เออ เออ เฮ้ยแต่สวยสวย
ถึงแล้วเหรอ มาส่งดอกไม้ครับ ก็กุหลาบขาวแปดดอกแทนแปดปีที่เราคบกันมานะ อย่าเพิ่งลุกหนี แล้วก็มันรวมในช่อเดียวกันได้เพราะว่าเราคบกันมาแปดปี เขาไม่เคยมีคนอื่นเลยแปดปีนี้เขามีฝ้ายคนเดียวนะ
อ๋อเช็ดทิชชู่เช็ดน้ำลายเช็ดน้ำลาย
แต่งงานกันนะ
อายหน้าดำ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอ่ะใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
พี่โป้งเป็นเอ่อ photo shutter ได้ไหม
บอกแล้วให้แต่งสวยๆ
เมื่อคืนที่